ทั้งสองทีมด้วยครับ อ่านชื่อยาวเนี่ยเอาผมแปลให้ครึ่งหนึ่งมหาเฮงมาดามเต๋ามาดามเต๋ามหาเฮง สลับกันอยู่งี้ครับถ้าพูดยาวปุ๊บมันจะมันจะไม่ต่อเนื่องมันต้องอย่างละครึ่ง ชื่อก็ยาวครับ มหาเฮง มาดามเต๋าจะอยู่ในชุดสีชมพูนะครับส่วนทางด้านของ กล้วยไม้สีรุ้ง นะครับ จะอยู่ทางชุดสีฟ้า เซตแรกทุกอย่างเช็คความพร้อม กล้วยไม้เสิร์ฟศูนย์ศูนย์ อ้าว เอาละเอาละ ถือว่าถูกคู่พอสมควรนะครับบอกไว้ก่อนเลย รอบแปดทีมนี่ดูดีดูดีหนึ่งศูนย์ กล้วยไม้เสิร์ฟ หล่นกลับมาได้แม่ จังหวะขาซ้ายเมื่อสักครู่ครับนี่ยืนกักไปหน่อยหนึ่ง สองแต้มติดสองศูนย์ดอกไม้ สีรุ้งเสิร์ฟ ยอดติดตามมาเก็บมีโอกาสขึ้นอีกไหมลูกนี้ อ้าว แต้มแรกของทางด้านมหาเฮงมาดามเต๋า ชอบคำเดียวนี่แหละมาดามนี่แหละมา หนึ่งสองเสิร์ฟ พอกลับมาได้ ขึ้นเสร็จแล้วก็บอลแม่
แรงมาก
สองหนึ่ง กล้วยไม้เสิร์ฟ อ้าว บอลเร็วครับ ไล่ขึ้นมาครับสำหรับทางด้านของมหาเฮงมาดามเต่าสองสาม เสิร์ฟ ออกครับลูกนี้ผู้ช่วยผู้ตัดสินบอกยกธงออก สี่สอง กล้วยไม้เสิร์ฟ เซตแรกอ้าวล้นมาก็เก็บทันทีครับไม่รอ ไม่รอแล้วนะจ๊ะว่างั้น นะ ห้าสอง กล้วยไม้เสิร์ฟ ในแต้มครับ ของกล้วยไม้สีรุ้ง หกสองกล้วยไม้เสิร์ฟ ได้ไหมแม่ ติดบล็อกของผู้เล่นทางด้านของกล้วยไม้ครับ ขอเวลานอกครับสำหรับทั้ง พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันชิงชนะเลิศนะครับ เจ็ดสอง กล้วยไม้เสิร์ฟ อ้าว ได้ผลจนได้ ขอบพระคุณครับที่เก็บบอลให้ โอ้ยอ่อนช้อยซะเหลือเกิน สามเจ็ด เสิร์ฟ มาดามบอลเร็วลูกนี้แม่ยังเหนียวมีโอกาสอย่าขาตายไม่ได้ครับในบอลรอบนี้แล้ว มีโอกาสให้มาติดไปตรงนี้ แม่ โอ้โห หนีดีกว่าว่างั้นครับสำหรับทางด้านของกล้วยไม้สีรุ้งแปด สาม กล้วยไม้เสิร์ฟ เรียบร้อยแม่ หาดูยากครับลูกบอลเร็วดิ นานๆจะมีที ไล่ขึ้นมาครับ สี่แปด แม่พลิกเน็ตลงมาได้แต่ยังเก็บไว้อยู่ติดบล็อกยังเกี่ยวไว้ยังได้อยู่มีโอกาส โอ้โห จังหวะเทตัวเมื่อสักครู่ครับแม่ กล้วยไม้ก็ไม่รอครับไปดีกว่าว่างั้น เก้าสี่เสิร์ฟกล้วยไม้ ตบด้วยซ้ายแม่ อ่า กำลังใจมีเท่าไหร่ครับส่งกันให้หมด ทีมแรกเข้าไว้แล้วสำหรับดอกไม้มิ่งเมืองปี ห้าเก้า เสิร์ฟมา มหาเฮงมาดามเต๋า ติดบล็อกยังได้อยู่ ขึ้นเซตแล้วมีโอกาสตบด้วยขวาแม่ว่าอย่างไรครับออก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 
สวยมาก
เป็นแต้มของทางด้าน มาดามเต๋าครับหกเก้าเสิร์ฟ เสิร์ฟด้วยซ้าย จี้ไปตัว แม่ปิดบล็อกลงอีกแล้วโอ้โห โอ้โห เอาละครับไล่ขึ้นมาเป็นเจ็ดต่อเก้า เสิร์ฟ มหาเฮงมาดามเต๋า อ้าว
อ๋อวันแรก
ขอเวลานอกครับสำหรับกล้วยไม้สีรุ้ง เก้า มหาเฮงมาดามเต๋าเสิร์ฟ ติดบล็อก เซตขึ้นมาได้ เกี่ยวไว้เรียบร้อยแม่แตะด้วยซ้ายเบาๆครับ ไม่ต้องเอาแรงเลยว่างั้น เน้นที่ทิศทางมากกว่า เก้า เท่า เสิร์ฟ แต้มเท่าแล้วครับเก้าเท่าแล้ว ยังได้อยู่ ดักทางได้แล้วมีโอกาสขึ้นลูกนี้ยังเกี่ยวไว้ได้เช่นกันเป็นโอกาสของมาดามเต่าหยอดติดยังได้ เกี่ยวไว้ขึ้นมาเอาข้ามไปก่อน เซตมาหัวเสาแล้วขึ้นมาลูกนี้ โอ้โห ได้แต้มครับของกล้วยไม้สีรุ้ง สิบเก้า เสิร์ฟมา อันเดอร์ไว้ขึ้นเซตล็อกโอ้โห หลังหักเลยพี่น้องเอ๋ย โอ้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 ยมัวแต่ระแวงด้านหน้าไม่ได้ดูด้านหลังครับว่างั้น โอ้ยตายตาย สิบแต้มเท่า มหาเฮงมาดามเต๋าเสิร์ฟที่ ขึ้นมาแล้ว ตบยัดมา ลงด้วย เอาท้ายคอร์ดเลยทีเดียวครับมาหามุมดีกว่าว่างั้น สิบเอ็ดสิบ กล้วยไม้สีรุ้งเสิร์ฟ รองไม่ได้ขึ้น ซ้ายธรรมชาติแม่ โอ้โห สิบเอ็ดเท่า หมายเฮง ป่วย ยังได้อยู่โอ้โหเหนียวครับเซตนี้ถือว่าไม่ได้อีกเลยไหม อ้าว สิบสองสิบเอ็ดกล้วยไม้เสิร์ฟ เสียแล้วเสียไปครับเอาใหม่ว่างั้น อย่าไปยึดติดกับ เรื่องเก่าว่างั้นเข้ามาโอ้ย โอ้โห สิบสองเท่า มาดามเต๋าเสิร์ฟ ขึ้นเสร็จแล้ว ยัดเข้ามา
พาร์ทพาร์ทพาร์ท พาร์ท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  อีดอกคือต้องใช้เวลาทุก
อ่า ฮัดบอลนิดนึงครับว่างั้นอ่า สิบสามสิบสองกล้วยไม้เสิร์ฟ ออกลูกนี้ครับชัดเจน
แรงมาก
สิบสามเท่า มาเฮงมาดามเต๋าเสิร์ฟ ขึ้นเสร็จแล้วมาทางได้ เก็บบอลได้แล้วก็ขึ้นลูกนี้ยอดยังได้อยู่รอไว้ ขึ้นมาแล้วก็ ตบด้วยซ้ายยัดมายังติด เก็บกลับมาเล่ามีโอกาสโต้ขึ้นเรียบร้อยไหมอ้าว เป็นแต้มของทางด้านมหาเฮงมาดามเต๋าครับท่านผู้สินให้ทางด้าน ได้แต้ม สิบสี่สิบสาม เสิร์ฟ คุณเซต ตบยัดกลับมาแม่ นิดเดียวครับเกือบทันว่างั้นเกือบทัน สิบสี่เท่า กล้วยไม้เสิร์ฟ เอาลงไว้ก่อนครับ โอ้โห ถ้าขึ้นบล็อกเมื่อสักครู่เนี่ยเอาซ้ายไปหนีเลย สิบห้าสิบสี่ มาดามเต๋า มหาเฮง ติดบล็อกแม่จะได้แต้มครับทางด้านของกล้วยไม้ สิบห้าเท่า กล้วยไม้เสิร์ฟ อ้าว แม่ลูกนี้ครับ ถือว่าเป็นแมตช์สำคัญของทั้งคู่ในรอบแปดทีมครับสิบหก สิบห้า กล้วยไม้เสิร์ฟ ผมชอบมือเซ็ตซะเหลือเกินแม่แต่ละคนนี่ โอ้โห สิบหก เท่า แต้มเท่าครับ ออก แหมโอ้โหน่าเสียดายครับออกว่างั้น สิบเจ็ด สิบหก กล้วยไม้เสิร์ฟ
โอ้ยเด้
ได้ไหมเกี่ยวไว้ยังได้อยู่มีโอกาสลูกสำคัญแล้ว ยังอยู่แทงหลังยังเก็บได้ขึ้น จอดติดเรียบร้อย โอ้โห สิบแปด สิบหกกล้วยไม้เสิร์ฟ ทันหรือเปล่าโอ้โห โอ้ย ไม่ได้ครับ ขอเวลานอกครับสวัย สิบเก้า สิบหก ยังล็อกไว้ ชงให้เพื่อนแล้วเรียบร้อยไหมแม่ เสิร์ฟมาสิบเจ็ด สิบเก้าอยู่ครับยังมีโอกาส อ้าว ไล่ขึ้นมาครับ สิบ แปด สิบเก้า มหาเฮง มาดามเต๋าเสิร์ฟ หล่นกลับมาลูกนี้ เอาแล้วเอาแล้ว ขอบคุณคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อชุดที่สองนะครับแล้วก็น้องป๊อกแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณทุกๆทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬากองเชียร์ผู้ตัดผู้สิน ทุกท่านที่มาชมการแข่งขัน ลูกเล็กเด็กแดง ทุกท่านเลยนะครับ หยอดเรียบร้อยโอ้โห หยอดหยอด ละมุนซะเหลือเกินหยอดลูกเมื่อสักครู่ ยี่สิบ สิบเก้า
อ๋อ เหนื่อย
มหาเฮงมาดามเต๋าเสิร์ฟ ติดบล็อก ไม่ได้ ติดอีกยังได้อยู่
ไป
ไม่ให้เสียเงินว่าอย่างนั้นจะได้หรือเปล่าจะอยู่ดูไหมจะเป็นโอกาสของใครที่จะได้ไหมติดอีกยังอยู่ เป็นโอกาส เร็วอ้าว
ครับ
อ้าว
แล้วจะฟ้องจริงนะ
เป็นทางด้านของ กล้วยไม้สีรุ้งครับ
นิดนึง
ยี่สิบเท่าขอบพระคุณครับที่เก็บลูกบอลให้ ติดไปอ้าวลงด้วยว่าอย่างนั้น ลงอีกต่างหาก
เอ้ย
อ้าว ยี่สิบเอ็ดเท่าครับ แหม แต้มต่อแต้มครับยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด จั่วไหมแหมโอ้โหนิดเดียว โอ้โห
สองเลย
ยี่สิบสามยี่สิบเอ็ดครับ เสิร์ฟครับกล้วยไม้ ยังติดอยู่ ยังได้ไหม ติดอีกยังกองไว้มีโอกาส ขึ้นลูกนี้ก็ยังติดอีก เซตให้แล้วก็ติดไปลูกนี้โอ้ย ไม่ติดแล้วว่างั้นจ่ายสด โอ้ย ติดมาเยอะแล้วเกิน limit แล้วว่างั้นจ่ายสดดีกว่า ยี่สิบสองยี่สิบสาม เสิร์ฟได้ คือเซต จอดยังดักได้ไหมได้อยู่มีโอกาสข้ามไปก่อน ลูกสำคัญของทั้งสองทีมครับเราจะได้ไหมลูกนี้แม่ โอ้โห ได้ไหม เรียบร้อยโอ้โห โอ้โหเสร็จ